แนะนำครับเว็บที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับ LSM เก้าสิบเก้า ครับที่รวมเว็บบอลไว้มากที่สุดในประเทศไทยครับได้ได้พร้อมกันมีทั้ง LSM เก้าสิบเก้า Sport สโบสปอร์ต สามซิงสปอร์ต และก็สบาสปอร์ตเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วครับยังไงสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สวัสดีครับช่องทีเด็ดขอบสนามนะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะฮะไม่พลาดทุกการลงทุนนะสามารถกด subscribe ติดตามทีเด็ดได้ทุกวันนะครับโอกาสชนะถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะวันนี้จะไปที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาครับเป็นฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านพบบาเยิร์นมิวนิคครับคู่นี้แข่งสามทุ่มครึ่งสนามทีซิโร่อารีนานะครับ เคยเจอกันมา ยี่สิบเก้า เกมเสมอ ห้า เจ้าบ้านชนะ สี่ ทีมเยือนชนะ ยี่สิบ นะครับ หก เกมหลังบาเยิร์นมิวนิคชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะฮะส่วนฮอฟเฟนไฮม์ชนะ สี่ แพ้ สอง นะครับก็ถือว่าฟอร์มใกล้เคียงสูสีกันเลยนะฮะ ก็ผลงานเจอกันมาบาเยิร์นชนะ สี่ศูนย์ บาเยิร์นชนะ สี่หนึ่ง ฮอฟเฟนไฮม์มีชนะบ้าง สี่หนึ่ง นะฮะบาเยิร์น หกศูนย์ บาเยิร์น สี่สาม แล้วก็เป็นฮอฟเฟนไฮม์ สองหนึ่ง นะบาเยิร์นเจอกันมาเหนือกว่านะครับวันนี้ก็ต้องมาเยือนนะโอ้โหบาเยิร์นไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านจะไหวหรือเปล่าเรามาดูสถิติกันนิดนึง ก็บาเยิร์นอันดับหนึ่งนะฮอฟเฟนไฮม์อันดับสี่ฮอฟเฟนไฮม์ใช้ได้ช่วงหลังเล่นดีนะครับ มาดูเกมเยือนบาเยิร์นหน่อย สิบสอง เกมชนะ เก้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เกมเท่านั้นนะครับโอ้เกมเยือนบาเยิร์นก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะส่วนฮอฟเฟนไฮม์ในบ้าน สิบสอง เกมชนะ แปด เสมอ สอง แพ้ สอง ก็ในบ้านเหนียวแน่นแพ้ยากครับ คนทำประตูของฮอฟเฟนไฮม์นะช่วงหลังก็ยิงรวมกันแล้ว หก คนแรกนะ สิบสาม บวก เก้า ยี่สิบสอง บวก เจ็ด ยี่สิบเก้า ลูกนะ ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า ใช่ ส่วนบาเยิร์นมิวนิกโอ้โหเลวานดอฟสกี้ ยี่สิบแปด ลูกคนเดียวนะทั้งทีมของฮอฟเฟนไฮม์เลยนี่ก็ สามสิบแปด สี่สิบห้า เอ่อ ห้าสิบสอง หกสิบ ลูกนะโอ้โหเกมลูกจัดจ้านเหลือเกินขอดูฟอร์มช่วงหลังเจอกันหน่อยนะ ล่าสุดใครชนะมาโอ้บาเยิร์นแม่งเปิดบ้านถล่ม สี่ศูนย์ ว่ะ เสร็จบาเยิร์นแน่ๆเลยดูราคาต่อรองอีกทีนะ ราคาเปิดมาเป็นบาเยิร์นมาเยือนนะครับ ต่อหนึ่งลูกนะลองน้ำแดงถ้าต่อลูกควบลองได้ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ถ้าต่อครึ่งควบลูกอ่ะ คิดว่าใครชนะถ้ามองโดยรวมแล้วผมว่าบาเยิร์นเหนือกว่านะแต่ฮอฟเฟนไฮม์ในบ้านไม่ธรรมดาถ้าจะลองให้ลองลูกควบนะถ้าต่อต่อครึ่งควบลูกผมลองลูกควบก็ได้คิดว่าบอลเสมอได้เผลอๆอาจจะแพ้แค่ลูกเดียวนะ กั้นใจแล้วกันคู่นี้ไม่อยากใส่เยอะอันตราย <laughs> ใส่กันๆไว้หน่อยนะแค่ไม่ต้องเยอะมากแล้วกดสกอร์ต่ำสี่ลูกไปด้วยก็ได้นะโอ้โหพูดถึงนะแมตช์ที่แล้วเล่นซาวบวกนะ ไปเจอบาเยิร์นโอ้โหโดนเละเทะเลยนะอันนี้ลองฮอฟเฟนไฮม์นะลูกควบแล้วก็กดสกอร์ต่ำไปไม่ตัดไม่เกินสี่ลูกนะคิดว่าน่ายิงไม่ถึงนะโหปล่อยของมาหลายแมตช์แล้วนะวันนี้อาจจะฝืดหน่อยนะครับลองที่ฮอฟเฟนไฮม์ได้เลยฮะ ส่วนคู่ที่สองยังอยู่ที่บุนเดสลีกาเยอรมนีครับเป็นยูเนียนเบอร์ลินเปิดบ้านพบสตุ๊ตการ์ทคู่นี้แข่งสามทุ่มครึ่งนะฮะเคยเจอกันมาเจ็ดเกมเสมอห้าเจ้าบ้านชนะหนึ่งทีมเยือนชนะหนึ่งนะครับหกเกมหลังสตุ๊ตการ์ทก็ชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามนะครับส่วนยูเนียนเบอร์ลินหกเกมหลังชนะสองเกมครับแพ้สี่เกมนะครับก็ฟอร์มไม่ดีทั้งคู่นะแต่สตุ๊ตการ์ทอาจจะดูฟอร์มดีกว่ามีเสมอ แล้วก็แพ้น้อยกว่านิดนึงนะฮะ ผลงานช่วงหลังก็เสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง นะยูเนียนเบอร์ลินเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง สตุ๊ตการ์ท สองสอง ศูนย์ศูนย์ สองสอง แล้วก็สตุ๊ตการ์ท สามหนึ่ง ใกล้เคียงสูสีกันเลยนะคู่นี้นะเหมือนจะบอลบ้านใครบ้านมันนะ ยูเนียนเบอร์ลินดับเจ็ดอืมใช้ได้หูสตุ๊ตการ์ทอันดับสิบเจ็ดเหรอ โอ้โหในฟอร์มฟอร์มไม่ดีปีนี้นะสตุ๊ตการ์ทนะ โอ้โหน่าเสียดายนะมาดูยูเนียนเบอร์ลินในบ้านปีนี้หน่อยสิบสองเกมชนะเจ็ดเลยนะเสมอสามแพ้สองส่วนสตุ๊ตการ์ทเกมเยือนไม่ดีเลยนะแพ้ถึงเจ็ดนะเสมอสี่และชนะเกมเดียวเท่านั้นนะ โอ้โหยังชอบสตุ๊ตการ์ทมากกว่า เออยูเนียนเบอร์ลินตัวคียิงลงกันแล้วสิบเก้าบวกเจ็ด ยี่สิบหกลูกนะส่วนสตุ๊ตการ์ทก็ตัวคียิงลงกันแล้วเจ็ด สิบ สิบ สิบหกลูกเองอ่ะยิงกันน้อยมากดูตัวลุกเด็ อ๋อนี่ฝ่ายรับนี่กอง <laughs> กองหน้ากองกลางกองหน้า โอ้โหโทมัสตาริอาโก้นะต้องเปลี่ยนนะนะถ้ามันไม่ได้เรื่องต้องเปลี่ยนนะอาจจะมีปัญหาที่กองกลางโอ้โหมันมีปัญหาทั้งมันมีปัญหาทั้งทีมเลยแน่ๆนะเออคู่นี้ไปดูราคากันถ้า เสมออยู่ยูเนียนเบอร์ลินในบ้านกันนะ ราคาเปิดมาเสมอก็จริงแต่ได้ครึ่งเดียวนะปอปอ งั้นต้องลองลองสตุ๊ตการ์ทครึ่งลูกก็ได้โอ้โหสตุ๊ตการ์ทตกชั้นนะ โอ้เสียดายนะ ยูเนียนเบอร์ลินต่อครึ่งลูกนั้นก็ลองสตุ๊ตการ์ทแล้วกันคิดว่าคู่นี้อาจจะเสมอได้สตุ๊ตการ์ทต้องการแต้มนะ ชอบมากกว่าไงเพราะว่าเป็นทีมที่รู้จักอะนะเราโตมากับสตุ๊ตการ์ทนะโอ้ถ้าตกชั้นก็เสียดายนะคิดว่าสตุ๊ตการ์ทมีขึ้นหน่อยนะเอาทั้งแต้มหนึ่งนะเสมอได้ตังค์เลยนะครับที่เด็ดสองคู่วันนี้คู่แรกลองเขาเป็นหามลูกควบนะเจอบาเยิร์นนะโหของแข็งเลยนะแต่คิดว่าอาจจะแพ้แค่ลูกเดียวส่วนคู่ที่สองเนี่ยก็อยู่สตุ๊ตการ์ทลองครึ่งลูกเขาเสมอได้ตังค์เลยนะครับสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาจัดกันได้นะครับบริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่าน้ำนี่ก็ดีที่สุดในประเทศแล้วนะครับไม่พลาดนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอให้ทุกท่านดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ